เหรอครับคิวนี้
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเป็นเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่ในดีเกม
แล้วแต่คนครับเพราะว่าอาร์ ทีเองก็ไม่ได้ใช้ สตาร์ท
Black Clover M เซิร์ฟไทยนะครับผมและนี่คือ
นะมันใช้ ครับ
ไอ ดี หลักของผม ซึ่ง
มามานะไปรอบต่อไปเลยนะ
ในกลุ่ม B นะครับ ในกลุ่ม B นี่เลยแข่งทัวร์นาเมนต์ของผม
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
ผมเจอไม่บอกนะครับ น้องในช่องเนี่ยแหละนะครับผมไม่อยากจะเจอน้องในช่องเลยนะครับ ผมเป็นคู่ที่ สาม ของกลุ่ม B นะครับผมนี่เดี๋ยวรอโมโม่จังเชิญนะ
ก็จะเป็นในส่วนของตัวพี่นัทนะครับ
อ่ารอโมโม่จังเชิญนะ อันนี้ผมมา standby แล้วนะ อ่ะทีมที่ผมใช้นะครับ ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นโนเอลเขาบังคับใช้โนเอลนะสำหรับตัวนี้ เป็นโนเอลนะครับ แล้วก็ยูโน่นะครับยูโน่แล้วก็มิโมซาแล้วก็ชาร์ลอต
เข้ารอบแล้วเหรอครับ ยังไม่ได้แข่งเลย
ทีมของผมอะ
เข้ารอบไปแล้วครับแบ็คไลท์
จุดอ่อนก็คือ
ชนะบายไปเรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าผม ถ้าโนเอลเปิดทีหลัง
มาทันไหมครับ อันนี้กำลังแข่งสาย B ครับตอนนี้แข่งสาย B แล้วครับ
ถ้าโนเอลเปิดทีหลังแพ้เลยครับ
อ่าพี่นัทนิวกินนะครับผม แล้วก็
ถ้าโนเอลผมเปิดทีหลังเท่ากับผมแพ้เลย
พี่นัท ก็จะเป็นในส่วนของที่บอก
นะครับผมคลิปมันจะจบไวมาก
นะครับผม
ต้องลุ้นให้โนเอลของผมเปิดก่อนแล้วกันแค่นี้แหละ
ตารางก็ ก่อน
แค่นี้แหละ ง่ายๆเลยนะครับ โนเอลใครเปิดก่อนชนะทัวร์เนี้ยเอาจริงๆเออ บอกเลย
ไม่บอกอยู่ไหมฮะ
นะครับผม
ออกเกมเข้าใหม่อยู่ใช่ไหมคุณไม่บอก
ตรงนี้อ่ะแล้วมีโค้ดใหม่ด้วยนะครับ โค้ดใหม่อยู่บนหัวผมนะครับ ถ้าเกิดคุณกดโค้ดแล้วนะครับผมเอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดลงคลิปนี้ไปแล้วโค้ดน่าจะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าโค้ดมันมีเวลาจำกัด โค้ดมันใช้ได้เฉพาะในไลฟ์นะครับผม ในไลฟ์เนี่ยผม ปักหมุดไว้เลยว่าโค้ดอยู่บนหัวผม ถ้าคุณใช้โค้ดแล้วไม่ยอมกดไลค์แลกผมคืนเนี่ย ขอให้ดวงกาชาคุณเกลือ
ก็เดี๋ยวอัปเดตหน้าตาราง
นะครับผม
นะครับ
ผมบอกไว้อย่างนี้เลย เพราะบางคนอ่ะ แค่มาเข้ามาดู เข้ามาดูก็แค่เพื่อจะเอาโค้ดอ่ะ ไม่ได้ต้องการจะมาดูช่องผมจริงๆหรอก เออ
แอดมินบอกว่าอ้าว
มีนะครับ คนแบบนี้นะครับ มีหลายครั้งด้วยนะครับผม
ชนะไปแล้วชนะไปแล้วแบ็คไลท์ชนะไปแล้วนะเดี๋ยวรอแข่งสายต่อไปเดี๋ยวรอแข่งในส่วนของตัวรอบชิงสายไปเลย
เข้ามาเอาแค่โค้ดอย่างเดียวแล้วก็ออกนะครับผมไม่ดูอะไรทั้งนั้นไม่สนอะไรครับ ก็โดนไปครับคำสาปของผมครับขอให้เกลือหนึ่งการันตีไม่ได้
อ่ะไม่บอกอะไร
SSR เลยสักตัว เออ
มาปุ๊บเริ่มง่วงอีกแล้ว
เออ อันนี้ผมพูดจริงนะผมไม่ได้พูดเล่นนะเห็นผมขำอย่างเงี้ยโค้ดได้อะไรเหรอครับ
แอดเชียร์หมักดองหน่อยครับอ๋อแอดเชียร์หมักดองหน่อย
อันนี้ผมจะกำลังจะแข่งนะสิ
อ๋อแอดเชียร์หมักดองหน่อย
โค้ดมันได้ตังหนึ่งล้านกับตั๋วสามใบ แล้วก็รองเท้าสามร้อยกับ
ไม่หรอก
กับอะไรวะ
หมักดองสู้ๆนะฮะเล่นตามด้วยนะ
กับอะไรสักอย่าง เออ สวัสดีครับ มีคนงอน ไม่ได้งอน แต่เขาเป็นคนมักง่ายไงแบบว่า เขาแบบไม่แลกอะไรเลยแบบว่าเราอุตส่าห์แบบ เราอุตส่าห์ stream ให้เขาดู เราอุตส่าห์มอบความรู้ให้เขาดู เขาไม่กดไลค์แลกเราอะ นี่นี่ไม่ได้บังคับกดติดตามนะ แต่กดติดตามมาก็ดีนะครับ เออไม่หรอกขอแค่กดไลค์อะคนละไลค์มันจะได้
แป๊บนึงนะ
ดันคลิปขึ้นมา แล้วบอกพี่ไม่เห็นบอกนู่นนี่นั่นเลยผมบอกหมดแล้วครับแค่คลิปมันไม่ขึ้นครับ
น่าจะออกเกมเข้าใหม่ อ่าน่าจะมาละน่าจะมา
คลิปมันไม่เด้งขึ้นหน้าแรกแล้วคนก็ไม่ได้กดดูกันด้วย
โอเคน่าจะมาแล้วนะฮะ
อืม เพราะว่าคนไม่กดไลค์ไง
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อืม
ได้แข่งไหม
นั่นแหละ
ไม่ติดเหรอ
นะครับผม เอาล่ะ แล้วเมื่อไหร่จะได้แข่งวะเนี่ย
เหมือนเขาออกเกมเข้าใหม่เรื่อยๆเลยอ่ะ
<laughs> โอเค ถ้าได้ฝอยเยอะขนาดนี้คลิปก็น่าจะนานนิดนึงนะครับผม
ติดบ้างไม่ติดบ้าง
รอรอรอ
ไม่ขึ้นเหรอครับ
ขึ้นไหม คุณไม่บอกคุณไม่บอกก็เป็นน้องในช่องผมนี่แหละเขาบอกว่าเจอผมนัดแรกเลยคู่แรกเลยนะครับผม รอดูพี่แชมป์เลยเหรอโอ้โหทีมพี่อ่ะมัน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 แย่ตรงที่ถ้าเปิดทีหลังคือเท่ากับแพ้เลยครับ
รอดู speed อยู่ครับ แอดมินครับทำไมไม่แก้
เปิดทีหลังเท่ากับแพ้จริงๆเพราะว่า
bug ก่อนค่อยทำตัวละครใหม่มาเหรอครับ
ยูโน่ผมไม่
โอ้โหถามแรงมาก
<laughs> ยูโน่ผม ไม่มีป้องกันไม่มีอะไรเลยมีแต่โจมตีล้วนๆนะครับผม
คือ bug มันถ้าจะเกิดขึ้นมันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ
ยังไงดี
เพราะว่าในส่วนตัวเกมอัปเดตแล้วก็ให้เราเล่นเลยนะครับ
ต้องรอไหม
ไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์ test อะไรอย่าง
เดี๋ยวผมไปข้างนอกแป๊บนึงนะโอเคครับ
อย่างอย่างใดนะครับในส่วนนี้เนาะ
อ่า ยังไงดี ยังไงสิ ยังไงสิ อ่ะระหว่างนี้ดูโฆษณาแล้วกัน
พอพร้อมแล้วตัวละครใหม่ไงล่ะอ่างั้นแสดงว่าถ้าเกิดแอดไม่อัปเดตตัวละครใหม่ งั้นแสดงว่า ถ้าเกิด
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม
ทุกคนอยากให้ไม่มี bug ใช่ไหมงั้นแอดก็ไม่ต้องอัปเดต ตัวละครใหม่แล้วทุกคนก็ ดีไหม
ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้
ดีไหม อยู่แบบเหงาๆมาเลย ไม่มีอัปเดต
หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต
ได้
ก้าวข้ามขีดจำกัดไปซ่านะฮะ
ที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด สิบเดือน
มันคือ signature ของเกมครับ
พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
แรง ทำไมอ่ะเดี๋ยวเขาเขาเข้าเข้าออกออกอ่ะเออ รอบนี้น่าจะไม่พร้อมหลายคนมาก
รอบนี้ผมชนะบายครับ
รู้สึกว่าก็น่าจะมีต่อต่อไปเรื่อยๆมีลางสังหรณ์ว่าจะมีรอบต่อไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ฮะเห็นปะนัตตี้มาแล้ว
ในส่วนนี้
ปึ๊บเรียบร้อยชนะบายแล้วครับ
พร้อมหลายคนมากเลย
อืม เดี๋ยวไปรอรอบต่อไปเดี๋ยว
อ่ะนะครับผม
เดี๋ยวแข่งให้ดูรอบต่อไป <laughs> มาแล้วครับ
ไม่ได้เจอพี่นัทนะผมมีโอกาสได้สองร้อยเมตร
มาแล้ว เกมสองของผมเกมแรกเกมแรกคนที่ผมเจอเขาย้ายไปอยู่กรุ๊ป C แล้วเพราะว่ามีคนสละสิทธิ์นะครับ
อ๋อ กลัวพี่นัทอะไรอ่ะทำไมกลัวพี่นัทขนาดนั้นเออ ได้สนุกสนุกขำๆไปกลัวพี่นัทซะแล้ว
ผมไม่บอกเขาเขาบั๊กอยู่ก็เลยย้ายไปอยู่กรุ๊ป C แล้วของผมยังอยู่กรุ๊ปกรุ๊ป B อยู่กรุ๊ปกรุ๊ปสองนะครับกรุ๊ป
อ่านะครับทีมมา
B มา มาเจอใครใครเจอผมก็บั๊กหมดหรือเปล่า <laughs> รอดูมา โอ้เมื่อกี้ ก่อนหน้าที่จะมาตาเนี่ยผมซ้อมกับ Rising Hope นะซ้อมกับ
เอาจริงๆผมแพ้แน่
ไอ ดี พิบัต Nobody X นะครับเพราะว่าน้องพุนเล่นให้อยู่
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทีมออกจากเกมแล้วเหรอ
บอกเลยว่าทีม จูเลียสโลตัสชาร์ลอตที่คู่กับโนเอลนี่บอกเลยโอ้โห สู้ด้วยโคตรยาก เพราะว่าถ้าเกิดประสานโนเอลแล้วอ่ะจูเลียสได้คงกระพันไปอ่ะจูเลียสยังมีอีกสองชีวิตนะ แล้วโลตัสเอาของถึกๆมาเอาไม่ลงอีก เลือดเลือดโลตัสเกือบสองแสนอ่ะ ใครจะไปเอาลง เออแล้วผมเล่นเขียวล้วนอ่ะเล่นเขียวล้วนสู้กับโนเอลน่าจะยากอยู่ อืม หรือมันบั๊ก
เดี๋ยวพี่เขาเจอหมัดมังกรอ๋อเดี๋ยวพี่เขาเจอหมัดมังกรใส่ใช่ไหม
เออ มา
อ่ะมาละมาละนะครับ
มาแล้วผมผมเล่นทีมนี้เลยนะผมเล่นทีมนี้ก่อนผมน่าจะเจอทีม
นะครับผม ก็เรียกได้ว่าคู่ต่อไปนะครับผมก็
ทีมจูเลียส โลตัสชาร์ลอตแหละ
เป็นคู่ที่
ทีมจูเลียสแบบโนเอลจูเลียสแล้วก็ชาร์ลอตโลตัส
เรียกได้ว่าเป็นพี่นัทนะครับผมที่เล่นในส่วนตัวทีมยูโน่นะครับผมกับโรซ่านะครับผมแล้วก็ทีมของเรานะครับผมมาดูกันว่าเขาจะ
นะครับผมแพ้ง่ายนะ ผมแพ้ง่ายมากนะครับ โดนเปิดก่อนก็แพ้เราตีเขาไม่ตายเราก็แพ้ มีอะไรอีกหลายๆอย่างเพราะว่าชาร์ลอต buff โล่ให้จูด้วยจูก็จะถึกมาอ้าว
ไม่มีใครเล่นริวเลยเหรอยูโน่ skill สอง เลยนะ ยูโน่มันจะไม่รอด turn แรกอะดิถ้าเล่นริวอ่ะเออ
ยังไงวะเนี่ย ผมรอดแล้วครับพี่นะเห็นแล้วครับ The Noob Channel เห็นแล้ว
เหรอ น่าจะลืมใส่ของหรือเปล่า
ถ้าคุณ คุณไม่บอก
น่าจะลืมใส่ของเนี่ย
ยังไงเนี่ย ท้ามาใหม่
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขออนุญาตปิดนี่แบบ ก็จะเป็นในส่วนของตัว
มาอันนี้ของจริงละ
พี่นัทนะฮะแล้วก็เป็น
น่าจะได้เจอกันแล้วอันนี้น่าจะได้เจอกันแล้ว
ครับผมมาเจอกันนะครับ
มาดูกัน ผมเล่นทีมนี้แหละ ขี้เกียจเปลี่ยนละนะครับ
อันนี้โค้ดนะครับอันนี้โค้ดนะ
ดูซิว่าเขาจะเล่นทีมอะไรเตรียมตัวละ
อันนี้โค้ดนะ
น่าจะเล่นจูแหละ เล่นจูโหยรับมือยากมากนะครับผม ก็ถ้าเกิดแพ้ตาแรกเลย
เอาโอ้นะครับผม
ตั้งแต่ที่เล่นมาก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า
ใช้เป็นในส่วนของตัวโนเอลแม่มดแอสตาแล้วก็ฟินเรานะครับผม
เฮ้ยฟินแลนด์โอ้โห แม่มดแอตตาเหรอเอาจริงดิ ทีมอะไรวะเนี่ย
เรียกได้ว่า
ผมเล่นทีมนี้เลยเหรอ
กะแก้ทางหรือเปล่า
เอาเรื่อง อ้า
ไม่โหมดดีวันตีเล็กเปิดก่อน
โอ้ฟินแลนด์ เอ้ยโนโนเอลเปิดก่อนอยู่แล้ว
อ๋อหมายถึงบิวแดงใช่ไหมหมายถึงบิวแดง
เชื่อไหมฟินแลนด์ตายปะคิดว่าฟินแลนด์ตายไหม
ไม่แต่บิวแดงมันจะเร่ง ulti ไงก็โดน
ฟินแลนด์เลือดเท่าไหร่ เลือดหกหมื่นตายวะ
โดนโนเอล ulti ใส่ยูโน่ก่อน
เผลอๆประสานตายด้วยเนี่ย
ยูโน่ก็ตายแต่ตอนนั้นแล้วดิ ยูโน่ตายแต่โนเอล ulti ใส่แล้วมันบางยูโน่
มา จิ้มใส่ฟินแลนด์ก่อนเลย
ถ้าเกิดโนเอล
เฮ้ยไม่แตกเหรอชิปแล้ว
buff ก่อนนี่เป็นโนเอลที่นัดได้เปิดก่อนนะครับกด ulti
แพ้เลย
ยิงไปที่ฟินเราแต่ไม่ตายนะครับผม
เออแพ้ไหมเนี่ยชาลอตชาลอตขอก่อนเออชาลอตขอก่อนยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ไอ้นี้ยังได้อยู่
แล้วก็เป็นฝั่งของฟินเรานะครับผมทำการกด ulti นะครับผมทำการไล่ปกติขึ้นมาแต่ว่าไล่ไม่ทันชาลอตนะครับ
ประสานดีเออจริงๆประสานดีกว่า อ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็พี่นัททำการกด
ไม่เป็นไร
buff Fortify นะครับผมให้กับทีมนะครับ
ไม่เป็นไร ulti มาเลยพี่ว่าพี่ไหวพี่ว่าพี่ไหว
แล้วก็แม่มดฝั่งนู้นไม่รีรอนะครับผมทำการกด ulti เลยนะครับผมเพื่อที่จะทำการปั่นนะครับผม
จริงๆน่าจะประสาน ulti มาก่อนเนาะ
เรียกได้ว่าเกมเร็วหรือไม่
เอา เชียยืนไหวเฉยอะไรวะเนี่ย
จะเกมเร็วหรือไม่มาดูกัน
ปั่นมาครับ ยืนไหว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 
เกมเร็วหรือเปล่าครับมาดูกันครับปั่นไปแล้วครับปึ๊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 บโอ้โหไม่จบนะครับผมเหลือ
หิวขึ้นมา โนเอลสอง stack
ยังเหลืออยู่นะฮะยังเหลืออยู่นะครับผม
โนเอลสอง stack มี ulti ไม่มี ulti ด้วย
เรียกได้ว่าตีปกติที่นัดแรงมากนะครับผมแรงมาก
ปึ๊บมา โนเอล buff โนเอลมีอะไรนอกจากยิง จิ้มธรรมดาใส่โนเอลน่าจะแตกอยู่
ฝั่งนู้นมีการโยน buff เลยนะฮะกลางอาณาเขตนู่นนี่นั่น
ลดความเสียหายจิ้มแต่ แจ๊ะเรียบร้อย
มีมี Dragon Spear ทั้งหมดสาม stack นะครับผมในส่วนของตัวพี่นัท ทำการยิงไปที่โนเอลแสนสองนะครับผมจบไป
ประสาน stun โอเค ชาลอต buff ดีนะเขาเขาเขาไม่
แอสซ่าทำการกด skill ทำการ stun มิโมไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ชุบนะครับผม
stun ชาลอต ดีมากเลยที่เขาไม่ stun ชาลอต ดีมากครับ โดนดึงดูดโดนยั่วยุ แม่มดยังไงดี
ตอนนี้โนเอลมีทั้งหมดหนึ่ง stack นะครับผมพี่นัทแล้วก็มิโมเพิ่ง
แม่มดตีธรรมดา แอตตาปั่นไหมแอตตาปั่นไปแล้วได้แค่ฟาด
หาย stun ไปนะครับผม แล้วก็ตัวของแอสซ่าของฝั่งนู้นทำการตีปกติใส่มิโมแต่ยังไม่ตายนะครับผม
ชาลอตตีธรรมดาไปะ ulti มาอีกแล้ว
และก็ตัวชาลอตทำการโจมตีปกติเข้าไปนะครับผมแล้วก็โนเอลมี buff สีแล้วก็ทั้งหมดหนึ่ง stack นะครับผมแล้วก็แอสซ่าฝั่งนู้นไม่มีโล่ด้วยนะครับผมจังหวะนี้จะยิงใส่ใคร
buff ดีก่อนดีไหมเนี่ยอืมต่อไปฟินลัน ไม่มีโล่ด้วยเก้าหมื่น ulti เลยนะ <laughs> ulti เลยแล้วกัน
จังหวะนี้ครับ
อ่ะมีคนง่วงใช่ไหมเออมีคนง่วงใช่ไหม
ยิงไปครับยิงไปนะครับแน่นอนว่าอาจจะยิงใส่แอตตาก็เป็นได้เพราะว่าไม่มีโล่นะครับจบไปแล้วครับผมโอ้โห
เอ็นชายอ้าวสวัสดีน้องพลนะครับ ulti เลยแล้วกัน
กู้วิกฤตสถานการณ์กลับมาได้นะครับผมจาก
<laughs> เออ มีโมตายไม่เป็นไรกูยังมีโนเอลอยู่
ในส่วนของตัว status ของโนเอลนะครับผมเรียกว่าโนเอลเอ็ม
นี่เลย ulti <laughs> แม่มดบอก ulti เลยลาการตรงนี้
วี พีมากๆนะครับผม
เออ
เป็นการรีวิวโนเอลที่แท้จริงจริงๆนะครับโนเอล
นี่รีวิวโนเอลที่แท้จริง very good
หมดเลยนะครับผม
<laughs> อะไรวะเนี่ยเอาแล้วใจ
โหดมากนะครับผมในส่วนนี้
ชาลอตกูตาย อ่า
รอดวิกฤตมาได้นะครับผมเกือบแพ้แต่ก็รอดกลับมาได้นะครับโดยเอาโนเอล
จิ้ม นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวผม
เอ็ม วีพี
โนเอลไม่ได้ไม่ได้กด skill สองเลย
ตีปกติไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่น
เอาว่ะ
นะครับผมตอน
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
และก็แน่นอนครับผมเตรียมผ่านอย่างสวยงามนะครับผมในส่วนของตัวโนเอลวาคิรีของพี่นัท
จิ้ม จิ้มธรรมดานะ โอเคเกมนี้สวยงามเดี๋ยวไปคู่ต่อไปน่าจะเป็นคู่
โจมตีปกติอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ได้รับชัยชนะไปอย่างสวยงามนะครับผม
คู่ชิงของสายแล้วบอกว่า แต้มเท่าไหร่เนี่ยโนเอลทำ damage ไปห้าแสน
สุดจัดจริงๆนะครับผมรอดวิกฤตได้รับชัยชนะไป
เฮ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมถือว่าเป็นการรีวิวโนเอลที่แท้ true วันนี้
โอ้โห
เอออ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตาตัดไป
เรียกได้ว่าเกือบจะเสียเปรียบแล้วคือพี่นัทจะมีเปรียบมาก
เข้าสู่รอบชิงของสาย B เลยนะครับผมนี่เลยตามนี้เลยนะครับผมเจอคุณผักดองนะครับเจอคุณผักดอง
แต่โนเอลพี่นัทคือรอดจากวิกฤตมาได้แล้วสร้างอย่างแรงนะครับผมเลยจังหวะนี้
ซึ่ง ไม่รู้ว่าเขาโอ้โหแล้วเขาเลเวลสี่สิบเก้า
มารอบ ของสาย B นะฮะก็จะเป็นพี่นัทกับคุณผักดองนะพี่นัทก็ที่เดิมนะคุณผักดองก็
บ้าไปแล้ว ผมก็แพ้ดิโอ้ เจอทีมในฝันเลยครับอันอันนี้อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะผมมีโอกาสแพ้สูงมากๆประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ถ้าผมแพ้ผมจะไปล้างจานเขาจะไปล้างจานให้ใช่ไหม
ดูทั้งเลเวลดูทั้ง การจัดทีม ยังไงผมก็น่าจะหลับนะครับผมยิ่งถ้าเกิดผมเปิดทีหลังด้วยเนี่ย
โอ้ ยไว้รอบหน้าครับเอาใหม่เลยนะครับผมแข่งเลยชนะใช่ครับ
มาลุ้นกันเปิดทีหลังจบแล้วครับ ผมแพ้แล้วครับ
อ่ะนะครับผมมา
<laughs> ผมทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ก็เป็นโนเอลของฝั่ง
ประสานมายูโน่แตกครับยูโน่แตกอยู่แล้ว
คุณผักดองนะครับได้เปิดก่อนพี่นัทนะครับผมมาดูกัน
เออ
ทำทางกดท่าประสานสุดเดิมต้องยิงไปที่ยูโน่นะครับผมแล้วก็ยูโน่ก็สิ้นชีพไปนะครับผม แล้วก็จูเลียสคงกระพันด้วยนะครับ
ยังไงต่อดี จิ้มธรรมดา
มาดูกันนะครับว่าพี่นัทจะเล่นแบบไหนนะครับผม
ลืมไปเขา คงกระพันอยู่ไอ้นัตตี้
โอเคนะครับผมก็ตีปกติไปที่จูเลียสที่คงกระพันนะครับผมแล้วก็ทำการกด
เขาคงกระพันอยู่โอ้
buff Fortify นะครับผม
แล้วก็ buff ชาร์ลอตทำไมวะเดี๋ยวโลตัสกำลัง buff
ไม่รู้ว่ามือลั่นหรือเปล่า
อันนี้พังแล้วอันนี้พังแล้ว
ผมไม่รู้ว่าพี่นัทมือลั่นหรือเปล่านะครับน่าจะมือ
อันนี้พังแล้ว
อ่ากด buff Fortify ทั้งคู่นะครับผมในส่วนนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว
เออ
โลตัสของฝั่งคุณผักดองทำการกด ulti ไป
ulti โนเอลพี่
เรียบร้อยครับผมก็ลบ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
buff ไม่ได้นะลบ buff ไม่ติดนะครับผม buff สามเพิ่ม
<laughs> ไม่ทันแล้ว
damage ไม่ได้
เออโอ้โหมิโมตายเลยเหรอ
แล้วก็แน่นอนครับจูเลียสทำการยิง
ถามจริง
ใส่มิโมซานะครับผมปีชีพมิโมซาไปเรียบร้อยมาดูกันว่ารอบนี้โนเอลของฝั่งพี่นัทจะสามารถกู้วิกฤตไปได้หรือไม่นะครับผม
flicker โยกโอ้โหแรงจัดแรงจัดประหยัดจริง โอ้โหแล้วโนเอลเขาเปิดก่อนตลอดเวลา คอนตีใส่เราเราก็แตกแล้วเปล่าวะ น่าจะนะโอ้โหแล้วปั๊บ
ตอนนี้สอง stack นะครับผมโนเอลของฝั่งพี่นัท
buff อีกจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย เอาอะไรไปสู้เนี่ย
โนเอลฝั่งนู้นก็ปาในส่วนของตัวอาณาเขตเข้าไป
โอ้โหเหลือโนเอลตัวเดียว สมเป็นการรีวิวโนเอล โอ้โหอันนี้แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย หน้าใส่โลตัส
ตอนนี้เหลือแค่โนเอลตัวเดียวแล้วนะครับ
โนเอลสี่ stack ยังไงดี
เอาละฮะตอนนี้ซีแล้วก็สเปียร์เก็บครบสาม stack นะครับผมยังไม่ครบสี่นะครับ
สาม stack ต้องใส่ต้องใส่ใครใส่ใครไม่ได้เลยนอกจากโนเอล ไปเลยจบไวจัด ไปไม่แตกด้วยเรียบร้อยจบแล้ว
ทำการกด ulti ไปครับผม
<laughs> จบแล้ว
ยิงไปที่โนเอลแต่ไม่เข้านะครับผมเพราะว่าฝั่งนู้น
เอาจริงๆแค่แค่เปิดทีหลังก็ก็แพ้ไปแพ้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจริงๆ
buff ค่อนข้างจะเต็มมากนะผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Fortify แล้วก็ในส่วนของตัว
ถ้าจิ้มใส่โลตัสก็ไม่ตายด้วยมั้งโลตัสเขาเลือดเท่าไหร่
อาณาเขตของตัวโนเอลเองนะฮะก็ลด
จบ
damage ไปเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแล้ว
เลยนะครับ
ติดมึนเลยฮะตรงนี้เรียบร้อยฮะ
แล้วก็จูเลียสจะปิดเลยไหม stun นะครับผมเหลือเลือด
ได้โชว์แค่แมตช์แรกแล้วฮะโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับโอ้โหกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม
เรียบร้อยครับผมก็เป็นชัยชนะของฝั่งดองนะฮะก็แชมป์ของสาย
เป็นกำลังใจให้ผมตลอด
ก็เป็นฝั่งดองไปนั่นเองนะครับผม
นะครับผม <laughs> ไม่เปลี่ยนทีมเองแหละเออนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
ได้มาก โอ้แต่ว่าจูเลียสนี่โหดจริงนะฮะจูเลียสเล่นกับโนเอลนี่
อ่ะทุกคนอันนี้อันนี้โบนัสท้ายคลิปนะครับ อันนี้โบนัสนะครับมาจัดทีมจัดทีมแบบเขาดูกันก็คือเอาจูเลียสมา จูเลียสผมเอาของยูโน่มาใส่แล้วนะ แล้วก็เป็นโลตัสนะครับ อ่าอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อ่ะ อ่ะลองดูนะครับผม จัดทีมโอ้เขาใช้ริวนะใช้ริวแทนโอเค อันนี้เป็นการซ้อมซ้อมให้ ให้ ไอ ดี พี่บัตได้เจอกับทีมนี้นะครับผมซ้อมซ้อม อันนี้ผมก็ลองยกของมาดูเผื่อว่าอะไรอะไรมาโอ้โหแล้วดู เปิดทีหลังอีกแล้ว <laughs> มันวัดกันที่โนเอลด้วยแหละโนเอลใครเปิดก่อนนะครับผมมันวางไว้ตำแหน่งเดียวกันอะมันก็วัดห้าสิบ ห้าสิบครับเป่ายิงฉุบ ก็ประสานมาจูเลียสแตกแต่จูเลียสจูเลียสเขามีคงกระพันนะ แล้วของเราก็น่าจะประสานเหมือนกันน่าจะประสานใส่โนเอลป่ะ ประสานใส่โนเอลแล้วกัน ปึ๊บไปตรงนี้อ่ะโนเอลแตกครับของเราได้คงกระพันครับจังหวะนี้ชาลอตกด ulti ครับ เออ ถ้าเขาเลือกจูเลียสก่อนจูเลียสเขาก็จะมีสองชีวิตพร้อมกับคงกระพันแต่จูเลียสเราจะเหลือแค่หนึ่งชีวิตพร้อมคงกระพันก็แลกกัน แต่ทีมเรามีสี่ตัวมาดูกัน ต่อไปริวริว buff ความเร็วให้จูเลียสจูเลียสก็น่าจะยิงใส่โนเอลโนเอลเราแตกเหมือนกันแต่โนเอลเรามี buff ของชาลอต ที่ลดความเร็วเอ้ยไม่ใช่ลดความเสียหายนะครับ buff มาจังหวะนี้ลดความเสียหายเพิ่มความเร็ว เอาล่ะอยู่ที่อยู่ที่จูเลียสอะจะเล็งใส่ใครนะครับโบนัสโบนัสแล้วกัน flicker โยกแล้วกันอ่า flicker โยก ตรงนี้โลตัสล้าง buff ครับ โลตัสข้อดีคือไม่ต้องปั้นอะไรเลยครับเอามาเพื่อล้าง buff อย่างเดียวเนี่ยล้าง buff หมดสภาพ นะครับแต่จูเลียสเขาได้เบิ้ล turn ต่อนะฮะเพราะว่ามี มีริวดีมากเลย ตึ้มไหมจังหวะนี้โนเอลลงไปนอนครับ แล้วจูเลียสเขายังมีอีกสองชีวิตด้วย ต้องรอดูแต่ของเราจะได้เปรียบตรงที่เขาไม่มีคงกระพันแล้วนะ ลดความคล่องตัวมาก่อนอ่าโอเคเขาเล่นแง่โอ้โหเล่นมุกนี้เลยเหรอ <laughs> เล่นมุกนี้เลยเหรอลดความคล่องตัว อันนี้ชาลอตเรา ตีไปเล่นๆกว่าจะถึงตาจูของเราริว buff กระจายแล้วฮะริว buff มาอีก ตรงนี้จูของเราก็ยังคงกระพันเรื่อยๆนะ จูของเรายังมีคงกระพันอยู่ เราจะเอาคนอื่นตายก่อนหรือเปล่า ตีไป อ่ะได้ลดความเร็วกันบ้างครับ จูเขายังไงดีจูเขาตีโลตัสตายครับชาลอตได้มาต่อครับ โอ้โหหนักเลยยาวเลยทีนี้ จูเลียสเราไม่ได้ออกเลยนะ จะสังเกตว่าจูเลียสเราไม่ได้ออกเลย ตีธรรมดามาจูเลียสเราได้ออกบ้างยัง จูเลียสเราไม่ได้ออกเลยว่ะ อ่ะจูเลียสเราได้ออกแล้วซึ่งใส่ชาร์ลอตเอ้ยเอ้าไม่มีโอเคมีแค่บาเลียน่าจะไหว เราจะมี คงกระพันเราก็เลยเลยมาถึงตรงนี้แตกไหมแตกเสร็จเรา flicker โยกต่อสวยครับจังหวะนี้ปึ๊บไปโอเคโบนัสดีมากเหลือแค่สองตัวที่ไม่ใช่ตัว damage เอาเรื่อง <laughs> ไลซิงโฮบอกแปลกๆโอเคเออเราเล่นทีมนี้ก็ชนะแล้วเนี่ย <laughs> แต่เขาเอาริวมาไงเออถ้าเกิดเจอทีมเดียวกันก็วัดกันที่โนเอลใครเปิดก่อนนั่นแหละ นะครับ โอเคเดี๋ยวลองอีกตาหนึ่ง Rising Hope ลองเอาทีมเดิมมาดู ลองเอาทีมทีมเนี้ยทีมเหมือนกันอะ น่าจะเอาต้องน่าจะต้องลองเอาทีมเดียวทีมเหมือนกันมาลองดู โบนัสโบนัสโบนัสแถมให้แถมให้เผื่อเป็นความรู้กัน เออ ริวไม่รอด ไม่หรอกคือ ต้องประสานจริงๆน่าจะประสานใส่โนเอลก่อนหรือเปล่า ถ้าประสานใส่โนเอลก่อนพี่มีสิทธิ์แพ้ไปแล้ว เพราะว่าจูเลียสพี่จะไม่ได้คงกระพันเลยแล้วก็พี่มีตัวน้อยกว่าด้วย โดนเปิดก่อนยังไงก็เสียเปรียบว่ะจิ้มใส่โนเอลก่อนเลย เออลองดูลองดูลองท้าใหม่อีกทีหนึ่ง หรือว่าเปลี่ยนของอยู่ เออ โบนัสโบนัส น่าจะต้องโนเอลอืม โอเคจะซ้อมกันต่อไหมหรือว่าจะให้ตัดออกมาแล้วซ้อมต่อ อ่ะมาลองดู อ่าแต่ถ้าเกิดพี่เปิดก่อนบ้างก็อย่าว่ากันนะ <laughs> พี่รู้แล้วต้องทำยังไง เออถ้าพี่เปิดก่อนก็อย่าว่ากันนะ เออข้อเสียของทีมเนี้ยมีอยู่อย่างหนึ่งคือไม่มีตัวชุบชีวิต พอไม่มีตัวชุบชีวิตปุ๊บถ้าเกิดโนเอลตายก็คือมันไม่มีตัวเลี้ยงจูแล้วอะ นอกจากชาร์ลอตแล้วโดนโลตัสล้าง buff อีกเนี่ยโนเอลเขาเปิดก่อน อ่ะลองเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ ulti ใส่โนไอ้ประสานใส่โนเอลเฮ้ยแต่ผมเอาทีมผิดมา ขอโทษขอโทษขอโทษ ออกก่อนออกก่อน <laughs> ยังเป็นทีม พี พี อยู่ลืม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 เอาใหม่เอาใหม่ โทษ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  มาใหม่มาใหม่ ต้องทำยังไงให้เปิดก่อนเอาไปอยู่ทางซ้ายสุดครับแล้วก็ใส่ความเร็วเยอะๆแค่นั้นเลย มาละ จึ๊บ โอเคเป็นทีม จูเลียสมาโลตัสมา
どんな魔法を見せて。いやー、参ったね、どうも。
โอเค สวยครับทีมเดียวกันแต่สลับระหว่างโลตัสกับชาร์ลอตนะ มาดูกัน เปิดก่อนไหม เขาก็เปิดก่อนอยู่ดี <laughs> อันนี้ประสานใส่โนเอลแล้วโนเอลแตกไหมโนเอลแตกโอเคอย่างเงี้ยเล่นง่ายแล้ว โอเค แต่เราก็ยังมีอันอัน ulti ใส่โนเอลเขาแตกอยู่ดีนะครับจะแตกหรือเปล่ามาดูกันเพราะว่าเขาก็ได้ buff ชาร์ลอตเหมือนกัน โอ้แล้วอยู่ดีๆ buff ความเร็วขึ้นมาเอาเรียบร้อย เรียบร้อยนี่คือโบนัสครับแต่ครับเรียบร้อยครับ ได้มาอีกหนึ่งชีวิตก็ไม่พอครับจังหวะนี้ลงไปนอนโอเครู้เรื่อง แพ้แล้ว ดูก็รู้แพ้แล้วโอเคเนี่ยประมาณนี้แหละ เออประมาณนี้แหละถ้าเกิดได้เปิดก่อนก็จะลุยกันประมาณนี้นะครับผมโอเค